Audio Jungle.
โรงเรียนวัดตะพังคลี ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ปัจจุบันโรงเรียนวัดตะพังคลี มีนางสาวรุ้งเพชร ทรัพย์เจริญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะพังคลี มีนโยบายขับเคลื่อนการบริหารด้วย ที พี เค โมเดล และการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning โรงเรียนวัดตะพังคลี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน และบุคลากรทางการศึกษา สี่ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาและบริหารการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยเน้นคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ นำความรู้ดีให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ชุมชนร่วมใจพัฒนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขสู่วิถียั่งยืน โรงเรียนวัดตะพังคลี จัดระบบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ทำให้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน